คุณเคยสะอึกข้ามวันข้ามคืนเวลาทานยาแก้อักเสบหรือยาปฏิชีวนะไหมคะสองอย่างนี้มันเกี่ยวข้องกันอย่างไรทำไมบางคนเป็นบางคนไม่เป็น และถ้ามันเกิดขึ้นกับคุณ คุณจะจัดการกับอาการแบบนี้ด้วยตัวเองอย่างไรได้บ้าง ลองฟังคลิปนี้กันดูนะคะ สวัสดีค่ะ แพทย์จีนเอกพิรามิ่งกมลรัตน์ค่ะ แบ่งปันองค์ความรู้ของคนสมัยก่อนปรับยุคใช้ในการแพทย์สมัยใหม่ค่ะ จริงๆแล้วยาที่ทำให้เกิดอาการสะอึกแบบติดต่อกันนานๆเนี่ยมีอยู่หลายกลุ่มมากมายเลยนะคะ แต่ว่าวันนี้จะเอามาพูดกันแค่2กลุ่มใหญ่ๆ ก็คือกลุ่มของยาแก้อักเสบแล้วก็กลุ่มของยาปฏิชีวนะค่ะ ในต่างประเทศเนี่ยเคยมี case report ว่ามีคนไข้ได้ทานยา1ใน2กลุ่มนี้ไปแล้วเกิดอาการสะอึกแบบเรื้อรัง หมายความว่าสะอึกติดต่อกันมากกว่า 48 ชั่วโมงขึ้นไปนะคะ ทางทีมแพทย์เนี่ยก็ได้สันนิษฐานว่ายาใน2กลุ่มนี้เขาไปกระตุ้นเส้นประสาทที่ตัดผ่านช่วงกระบังลมของเราพอดีทำให้กระบังลมของเราเนี่ยจากปกติแล้วที่เขายืดเราก็หดตามจังหวะที่เราหายใจใช่ไหมคะ คราวนี้เขากลายเป็นกระตุกแบบไม่สามารถควบคุมได้ก็ไม่สอดคล้องไปกับจังหวะที่เราหายใจค่ะ พอกระตุกครั้งหนึ่งเนี่ยก็จะขึ้นมาเป็นเสียงสะอึกค่ะ และยาที่นำมาใช้ช่วยบรรเทาอาการสะอึกเนี่ยส่วนมากจะจัดอยู่ในกลุ่มของยาประเภทยาแก้อาเจียนนะคะ แต่อยากให้ทุกคนลองมองภาพกว้างๆกันก่อนค่ะว่าการอักเสบคืออะไร มันมี4อาการนะคะที่บ่งบอกว่าร่างกายเราเนี่ยกำลังอักเสบแบบเฉียบพลันอยู่ณจุดใดจุดหนึ่ง นั่นก็คือแดง บวม ร้อน เจ็บหรือแสบค่ะ และ4อาการเนี่ยตามศาสตร์ของแพทย์แผนจีนแล้วจะถูกจัดอยู่ในกลุ่มของอาการประเภทร้อนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสีแดงสีของไฟ บวมร้อนเวลาเอามือไปจับก็จะร้อนๆแล้วก็เจ็บแสบเหมือนมีไฟเผาอยู่ข้างในนะคะ เช่นถ้าสมมติว่าตรงแขนของเราเนี่ยมีแผลแดงบวมร้อนเจ็บแสบ แสดงว่าตรงนี้กำลังอักเสบแบบเฉียบพลันอยู่ค่ะ และยาส่วนมากที่นำมาใช้นะคะ เพื่อลดการอักเสบเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบของยาสมุนไพรหรือว่ายาของแผนปัจจุบันก็ดีนะคะ ส่วนมากจะถูกจัดอยู่ในกลุ่มของยาประเภทเย็นค่ะ เพื่อเอามาลดความร้อนลดการอักเสบลง และเช่นเดียวกันยาแก้อักเสบหรือว่ายาปฏิชีวนะก็ถูกจัดอยู่ในกลุ่มของยาประเภทเย็นค่ะ และถ้าสมมติว่าเราไปโรงพยาบาลแล้วเนี่ยเราได้ไปตรวจเลือดพบว่าค่าอักเสบมันสูงขึ้น แล้วก็มีการติดเชื้อจากแบคทีเรีย คุณก็อาจจะได้รับยาพวกยาแก้อักเสบหรือว่ายาปฏิชีวนะมาทาน หรืออาจจะถูกฉีดเข้าเส้นเลือดนะคะ และนี่ก็คือการรักษาแบบมาตรฐานค่ะ แต่ว่าปัญหามันอยู่ตรงที่ว่าคุณมีแผลเฉพาะจุดคือตรงนี้ แต่ว่ายาที่คุณได้รับมาเนี่ยไม่ได้เฉพาะเจาะจงไปที่แขนของคุณตรงนี้ แต่เป็นการลดการอักเสบและลดการติดเชื้อทั้งร่างกายของคุณค่ะ ในบางคนเนี่ยร่างกายของเขามีความเย็นเยอะอยู่แล้วนะคะ การที่ได้รับยาพวกนี้เป็นเวลานานๆ ในโดสที่สูงๆ ก็อาจจะทำให้ร่างกายของเขาเนี่ยมีสภาวะเย็นลงได้มากขึ้นค่ะ โดยเฉพาะจุดที่ร่างกายของเขามีปัญหาเรื่องความเย็นเยอะเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว เขาก็จะเริ่มแสดงอาการออกมามากขึ้นค่ะ คนที่สะอึกหลังจากทานยา2กลุ่มนี้ไปเนี่ยมักจะมีปัญหาที่ระบบย่อยอาหารของเขาเป็นทุนเดิมอยู่แล้วค่ะถ้าจะให้เปรียบง่ายๆนะคะระบบย่อยอาหารของเขาเนี่ยก็จะเหมือนกับหม้อหุงข้าวที่ปลั๊กไฟเสียหรือกดปุ่มสตาร์ทติดบ้างไม่ติดบ้างทำให้ข้าวในหม้อของเขาเนี่ยก็หุงออกมาประมาณว่าสุกๆดิบๆอาการของเขาก่อนที่จะมาทานยานะคะก็จะเหมือนว่าเป็นคนขี้หนาวหนาวง่ายกว่าคนปกติถ้าไม่หนาวทั้งตัวก็หนาวเฉพาะจุดโดยเฉพาะตรงจุดท้องแล้วก็ตรงเท้านะคะทานน้ำเย็นไม่ค่อยได้ทานแล้วจะปวดท้องเสียดท้องทานของที่มีฤทธิ์เย็นเข้ามากๆเนี่ยก็จะเกิดอาการอาเจียนบางครั้งอาเจียนออกมาเป็นน้ำใสๆอาหารไม่ย่อยท้องอืดท้องเฟ้อและที่สำคัญมักจะเป็นคนที่ถ่ายเหลวค่ะและถ้าอาการพัฒนาไปถึงอีกระดับหนึ่งเนี่ยทานอะไรเข้าไปรูปร่างแบบไหนออกมาก็จะเป็นรูปร่างแบบนั้นนะคะเหมือนกับว่าเขาไม่ได้ผ่านระบบย่อยอาหารของคุณเลยค่ะและคนกลุ่มนี้ล่ะค่ะมักจะอ่อนไหวมากกับยาปฏิชีวนะแล้วก็ยาแก้อักเสบค่ะและทุกคนทราบไหมว่าอาการที่พูดมาเกือบทั้งหมดเนี่ยนะของระบบย่อยอาหารมักจะถูกเขียนไว้ในฉลากข้างกล่องของยาแก้อักเสบแล้วก็ยาปฏิชีวนะอยู่แล้วค่ะว่าเป็นผลข้างเคียงเพราะฉะนั้นเห็นไหมคะว่ายา2กลุ่มนี้เขาชอบเล่นงานที่ระบบย่อยอาหารของคุณค่ะและอีกอย่างหนึ่งนะคะเสียงสะอึกตามศาสตร์ของแพทย์แผนจีนแล้วเนี่ยเป็นเสียงที่มาจากกระเพาะอาหารนะคะแต่ว่าการสะอึกที่มันเรื้อรังหรือว่าที่กระทบต่อคุณภาพชีวิตของคุณเนี่ยแสดงว่ากระเพาะอาหารของคุณหรือระบบย่อยอาหารเนี่ยเขาไม่ปกติแล้วแต่ทีนี้ไม่ปกติแบบไหนเราต้องมาดูกันอีกทีค่ะถ้าจะให้แบ่งกลุ่มง่ายๆก็คงจะเป็นแบบร้อนแล้วก็แบบเย็นนะคะแต่ว่าวันนี้ที่เราพูดกันคือสะอึกแบบเย็นค่ะนั่นก็คือมีตัวกระตุ้นที่เป็นตัวเย็นจากข้างนอกแล้วก็ระบบย่อยอาหารของเราที่ค่อนจะไปทางเย็นอยู่แล้วนะคะเป็นทุนเดิมของร่างกายเราทีนี้เรามาดูกันว่าเราจะจัดการกับอาการแบบนี้ยังไงได้บ้างค่ะข้อที่1เลยเมื่อเรารู้ว่ามีตัวกระตุ้นจากภายนอกเราต้องตัดออกไปก่อนค่ะนั่นก็คือการหยุดยาแต่ถ้าสมมุติว่าเราหยุดยาไม่ได้จริงๆเพราะว่าตรงไอ้ที่อักเสบตรงนี้มันก็ทรมานเหมือนกันเนาะหรือถ้าสมมติเราหยุดยาไปแล้วแล้วมันไม่ดีขึ้นก็ต้องให้ลองวิธีที่2นะคะวิธีที่2เนี่ยก็คือการดื่มน้ำขิงค่ะน้ำขิงเนี่ยเป็นสมุนไพรที่หาได้ง่ายในบ้านเราใช่ไหมคะแล้วเป็นสมุนไพรที่ดีมากๆด้วยค่ะเขามีรสชาติที่เผ็ดฤทธิ์เขาจะอุ่นๆค่ะแล้วเขาเนี่ยเข้าไปถึงเส้นลมปราณ2เส้นเลยนะนั่นก็คือเส้นลมปราณของระบบย่อยอาหารโดยเฉพาะกระเพาะค่ะแล้วก็เส้นลมปราณปอดนะคะยังจำได้ไหมว่าเวลาเราสะอึกเนี่ยมันคือกระบังลมที่กระตุกใช่ไหมคะที่มันไม่สอดคล้องไปกับลมหายใจของเราพอเราทานน้ำขิงไปเนี่ยเขาก็จะช่วยอบอุ่นตรงกระเพาะอาหารของเราแล้วก็อวัยวะรอบๆกระเพาะอาหารด้วยนะคะทำให้เขาคลายตัวจากความเย็นค่ะแล้วสรรพคุณที่2ของขิงที่เขาช่วยคุณได้ในครั้งนี้เนี่ยเป็นเพราะว่าน้ำขิงอ่ะเขาทำให้ระบบย่อยอาหารของคุณเดินทางเป็นปกติค่ะหมายความว่า ระบบทางเดินอาหารของคุณเนี่ยปกติแล้วเขาจะเดินทางลงจากปากสู่หลอดอาหารท้องใช่ไหมคะตรงกระเพาะลำไส้แล้วก็ออกนอกร่างกายค่ะนี่คือทางเดินลงและเป็นทางเดินปกติของเขาทีนี้เวลาเราสะอึกเนี่ยมันคือเสียงจากกระเพาะอาหารย้อนขึ้นมาข้างบนเขาก็เดินทางไม่ปกติแล้วตัวน้ำขิงเนี่ยเขาจะไปช่วยดึงอะไรก็ตามที่มันย้อนสอนขึ้นมาจากกระเพาะอาหารนะคะไม่ว่าจะเป็นเสียงสะอึกหรือเวลาเราอาเจียนก็ตามก็จะมีของจากที่เรากินเข้าไปออกมาข้างนอกใช่ไหมคะขิงก็ช่วยได้เหมือนกันค่ะเขาจะช่วยดึงพวกที่ย้อนสอนขึ้นไปเนี่ยลงมาข้างล่างทำให้ระบบย่อยอาหารของเราเดินทางเป็นปกติค่ะถ้าสมมติคุณรู้สึกว่ามันร้อนเกินไปเนี่ยหรือว่าเผ็ดเกินไปก็สามารถใส่น้ำตาลทรายแดงเข้าไปได้นะคะตัวน้ำตาลทรายแดงเนี่ยเขาก็จะช่วยไปผ่อนคลายอวัยวะที่เกร็งหรือว่ากล้ามเนื้อที่เกร็งจากความเย็นแล้วก็เจ็บอยู่ได้ค่ะก็จะไปช่วยบวกสรรพคุณให้กับน้ำขิงอีกทีนึงค่ะและก็วิธีที่3คือวิธีการเอาถุงน้ำร้อนมาวางประคบตรงช่วงหน้าท้องตรงนี้ของเราแล้วก็ตรงด้านหลังของเราด้วยนะคะเพื่อที่ว่าน้ำร้อนเนี่ยความร้อนจะเข้าไปช่วยผ่อนคลายกล้ามเนื้อที่มันเกร็งอยู่ตอนนี้จากความเย็นค่ะและวิธีที่4คือวิธีการกดจุดค่ะวันนี้จะเอามาบอกกัน3จุดง่ายๆนะคะจุดแรกคือจุดเน่กวนค่ะจุดเน่กวนจะอยู่ตรงบริเวณข้อมือของเราทั้ง2ด้านเลยนะคะให้เอา3นิ้วมาทาบไว้ตรงนี้ตรงข้อเห็นเส้นข้อมือใช่ไหมคะทาบเอาไว้แล้วจุดจะอยู่ประมาณตรงนี้ค่ะตรงนี้ตรงนิ้ว ตรงนี้นะตรงนี้ค่ะตรงนิ้วชี้ของเราตรงนี้ ประมาณตรงนี้ไม่แม่นจุดไม่เป็นไรเพราะไม่ได้จะให้กดตรงจุดนี้จุดเดียวนะคะจุดเขาจะอยู่เส้นตรงกลางตรงกลางเลยระหว่าง2เส้นระหว่าง2มุมนี้นะคะ เรากดเข้าไปกดแบบ ให้รู้สึกตึงให้รู้สึกหน่วงนะคะ 2-5 นาทีถ้านวดเฉพาะตรงผิวหนังอย่างเงี้ยมันจะไม่ได้อะไรนะคะต้องกดเข้าไปแรงพอสมควรเนาะให้มันรู้สึกตึงรู้สึกหน่วงคุณสามารถเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้นะหมายถึงว่านวดแล้วก็นวดจากตรงนี้ใช่ไหมคะขึ้นมาแล้วก็ลงไปได้นะคะหาจุดที่เจ็บที่สุดหาจุดที่รู้สึกหน่วงที่สุดนะคะจุดนั้นแหละจะเป็นตัวกระตุ้นที่ช่วยการสึกของคุณได้ดีที่สุดค่ะทำที่มือทั้งสองด้านเลยนะคะและจุดที่2นะคะคือจุดเก๋อชูค่ะจุดเก๋อชูเนี่ยจะอยู่ทางด้านหลังของเรานะคะเขามีอยู่2จุดเหมือนกันคือจะอยู่ด้านข้างของเส้นสันหลังเราเลยค่ะอยู่ตรงกล้ามเนื้อนะคะตรงบริเวณนี้ตรงนี้คือจุดเก๋อชูตรงนี้คือจุดเก๋อชูนะคะ มีทั้ง2ด้านเลยอยู่บนกล้ามเนื้อของเรานะคะถ้าไม่แม่นจุดไม่เป็นไรเอาเป็นว่าตรงที่เราวางถุงน้ำร้อนเมื่อตะกี้เราวางตรงหน้าท้องตรงนี้ใช่ไหมคะแล้วอีกจุดหนึ่งก็คือจุดตรงข้ามกับจุดหน้าท้องเราจะวางถุงน้ำร้อนไว้ตรงนี้เนาะให้นวดค่ะประมาณตรงนี้เลยถ้าที่บ้านมีเครื่องนวดก็ใช้เครื่องนวดนะคะแล้วใช้เครื่องนวดที่มันเป็นระบบแบบ กดออกอย่างนี้ลูกกลิ้งออกอย่างนี้ค่ะ เขาก็จะช่วยคลายกล้ามเนื้อได้อีกทีหนึ่งนะคะ ให้นวดทั้งแถบเลยก็ได้ นวดทั้งแถบตรงนี้ก็จะช่วยได้ด้วยนะคะ แต่ถ้าสมมติไม่มีเครื่องนวดที่บ้านก็ให้คนที่บ้านช่วยนวดให้ก็ได้ค่ะ กดจุดตั้งแต่ตรงนี้ลงมาเลยนะ ตั้งแต่ตรงนี้ลงมาเลยนะ จุดเข้าๆก็ได้ค่ะ บนกล้ามเนื้อกดลงไปแรงๆนะคะ ให้เขารู้สึกเจ็บ ให้เขารู้สึกหน่วงถึงจะดีนะคะ แต่อย่าไปกดตรงกระดูกค่ะ อย่าไปกดตรงกระดูกตรงข้างหลังตรงนี้นะคะ ให้กดบนกล้ามเนื้อ ให้กดบนกล้ามเนื้อเนาะ ไล่ลงมาเลยก็ได้ค่ะ และจุดที่ 3 คือจุดจั้นจูค่ะ จุดจั้นจูเนี่ยจะอยู่ตรงนี้ ตรงหัวคิ้วของเราพอดีเลยนะคะ ให้นวดนวดใช้นิ้วเนี่ยนวดนวดลงไป กดแรงนิดนึงให้เขารู้สึกตึงรู้สึกหน่วงนะคะ พอกดให้สักพักหนึ่งแล้วเนี่ยก็ลูด ลูด ลูดตรงข้างบนคิ้วของเราอะค่ะ ลูดให้มาถึงตรงนี้เลยนะ ลูดไปสักพักคิ้วก็จะเริ่มแดง แสดงว่าเขาได้กระตุ้น แต่ถ้าเอาแบบว่าลูดแค่ผิวหนังอย่างเดียวอย่างนี้อย่าทำนะคะ เดี๋ยวมันจะขูดผิวหนังด้วย แล้วก็ไม่ได้กระตุ้นจุดอะไรมากมายนะคะ และนี่ก็คือ 4 วิธีค่ะที่เราจะช่วยอาการสะอึกของคุณนั่นก็คือต้องหยุดสิ่งกระตุ้นก่อน 2 คือใช้น้ำขิง 3 คือเอาถุงน้ำร้อนมาวางนะคะ แล้ว 4 ก็คือการกดจุดค่ะ อีกอย่างที่ต้องพูดนะคะ ยาเป็นแค่ส่วนเล็กๆ น้อยๆ เท่านั้นเองที่ทำให้คุณสามารถเกิดอาการสะอึกแบบเรื้อรังได้ จริงๆ แล้วมีอีกหลายเหตุผลหลายปัจจัยมากมายเลยค่ะ คุณต้องไปพบแพทย์นะคะ เพื่อตรวจหาสาเหตุที่แท้จริงค่ะ เพราะว่าระบบย่อยอาหารของคุณกระเพาะอาหาร ระบบทางเดินหายใจของคุณเนี่ย หรือแม้กระทั่งการมีก้อนไปกดทับเส้นประสาทก็ทำให้คุณเกิดอาการสะอึกแบบเรื้อรังได้เช่นกันค่ะ สุดท้ายนี้ถ้าสมมติคุณเป็นคนที่ไม่ได้ทานยาแก้อักเสบหรือว่ายาปฏิชีวนะแบบพร่ำเพรื่อนะคะ ถ้าไม่มีอาการจริงๆก็ไม่ได้ไปทาน ก็ถือว่าเป็นกลุ่มคนที่ช่วยกันรักษาสุขภาพร่างกายของคุณเป็นอย่างดีเลยค่ะ โดยเฉพาะสุขภาพของพวกแบคทีเรียตัวเล็กตัวน้อย หรือว่า gut microbiome ที่อาศัยอยู่ในลำไส้ของเรานะคะ พวกนี้เขาเป็นแบคทีเรียที่ดีนะ เขาสามารถช่วยในเรื่องภูมิคุ้มกันของร่างกายเรา แล้วก็ทำให้ระบบย่อยอาหารของเราเนี่ยทำงานเป็นปกติค่ะ ถ้าสมมติเราไปทานยาพวกนี้มากๆ เราจะทำลายเขาโดยไม่รู้ตัวนะคะ ยังไงก็ขอให้สุขภาพที่ดีเป็นของทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ